สองสามมันบอก
เออเอ่อห้าสองสาม
ซื้อแต่อันหาสองสามไปสามสองบ่ได้ซื้อ้
โอ ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ผู้เฒ่าพารวย ครับ ตามแนวทางของยายบินเดี่ยว ครับ คุณยายบินเดี่ยว งวดที่ผ่านมา เพิ่นก็เข้าสองตัวล่างนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผม เลขคุณยายบินเดี่ยวนะครับเนาะ สองตัวล่างครับ เอฟ ซี ครับผมคือสามสอง ห้าสองสามแต่ว่าเข้า ตัวสามสองเข้าตัวกัดนะครับว่าตัดสองตัวแต่ว่าตัวเน้นให้อยู่ครับพี่ผมเพิ่นเน้นให้แค่สองหางนะครับเนาะคือบน เก้าสี่แปดกับห้าสองสาม ก็เข้าสองสามสามสองแต่เป็นลางครับพี่ผมส่วนเลขสองตัวเพิ่นก็บ่เข้านะครับมาเข้าเลขชุดครับพี่ครับผม ของคุณยายบินเดี่ยวนะครับเด้อเข้า สองสามสามสองครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของยายบินเดี่ยว เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกับผ่านเนาะครับเนาะเอาไปฟังคุณยายบินเดี่ยวเพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นมีแนวทางอย่างฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายครับผม
ฮัลโหล จ้า
อ้าวเป็นจังไดคุณยายงวดที่ผ่านมา อ่า
เขาอยู่ได้ละพ่อ
อ่าได้หลายปานใดล่ะ
บ่ได้เลยได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่ได้ซื้อนะ
<laughs> เอาซื้อลอตเตอรี่มันก็สิได้สองตัวตัวเข่าสามสองว่าแม่นบ่
เขาสามสองซื้อลอตเตอรี่เลขหนูมันเป็นอันสอง สองสามมันบอก
เออเอ่อห้าสองสาม
ซื้อแต่อันหาสองสามไปสามสองบ่ได้ซื้อ้
โอ ครับผมอืม
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
โอ้ครับเอาโอ้เป็นอย่างเนาะครับเนาะอืมอ่า
ซื้อลอตเตอรี่
ครับผมซึ่งหาสองสามบ่ซื้อหาสามสองเนาะ
ได้สามใบ จ้าซื้อซื้อหา
<laughs> เออ
ซื้อหาไอ้สองสามมันดอก
อืม
หาสามสองอย่างนั้น
ครับมันออกสามสองล่างครับผม
จ้า
อืม
เนี่ยเห็นบอกกันมันเลขอันสองไปเลขหกมันสามตัว
อ่า เออ เออเออทุกอันก็มีสามตัวก็จับมาอยู่เก้าสี่แปดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสามบัตรมา อ่าชุดสุดท้ายมันเป็นห้า ถ้าเป็นเอาหัวลงเป็นหกเก้าสองสามมันก็สิเพิ่นเอาหัวขึ้นหัวลงก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
จ้า
เออเอาบ่เป็นหยังเนาะเอางวดมีงวดที่ผ่านมาเนาะกับก็ถือว่า
งวดนี้เก่งๆเลยพ่อ
เออครับผม
สูตรใหม่ได้ป่ะนี่
อ้าวสูตรไม่แล้วบ่แม่บัดนี้
งวดงวดมาหันมันสูตรไอ้
อืม
สูตรที่ทิศได้สิมันเข่าไอ้เขามันเข้ามาสองงวดเลยมันบอก
เออแม่นครับผม
ห้าเก้าสี่นั่นแหละอันตัวหนึ่งอ่ะที่มันออกเก้าสี่นี่
อืม ครับผมครับอืม
อันสูตรไอ้นี่ตัว สูตรไอ้ปลาตะเพียน
เอออืม
แล้วก็สูตรในอีกแหละมันเข้ามาเรื่อยๆอยู่อันอันนี้ก็ถือว่าเข้าอยู่ด้วยนี่
เออก็ถือว่าเขาอยู่แต่ก็มันเป็นเลขที่ว่าเออมันหลายตัวจากคนที่นำตัวใดเนาะเฮาก็บ่ฮู้จัก
เออ แม่นอยู่แต่ว่าเน้นให้สองหางอยู่ห้า
ครับผม อืม
ห้าสองสามนี่เน้นให้กับไอ้เก้าสี่แปดบ่
ครับผมอืม
จ้ะมันเน้นให้อยู่ได้ตัวเขียวๆอยู่
เออแมนแมนครับผมอืม
บัดนี้บ่ต้องเน้นยากเลยตัวเดียวโคโล
เออครับผมอืม
สูตรใหม่ได้บัดนี้พ่อเอ๋ย
โอ้มีมีหลายสูตรดิแม่เดี๋ยวนี้
โอ้ของหนูเป็นกับเป็นไอ้สมมุติอันนั้นนานเล่มละแปดสิบห้าบาทนะแม่
โอ้ถึงว่ามีสูตรนี่เป็นกระตักต่อไป
ตากเลยอันนี้สูตรร้อยมาไล่เลยบัดนี้
<laughs> โอ้ครับผม
ออกมาอย่างละหางเลย
อืม โอ้
จะเลย
อืม
เอาอย่างละหางเลยพ่อ
เออย่างอาหารเล่นบ่แม่
เอาเอาหัวกะทิมันเลยนี่
อืม โอ้ขัดอย่างดีเลยติแม่
ผัดจางดีได้อย่างละหางบนล่าง
เออ เออ ให้ว่าคัดมาอย่างดีงวดนี้ของอ่าสสูตรเด่นโดยเฉพาะ
อืม สูตรร้อยมาลัย
อืมเห็นว่าเอ่อเป็นขวัญใจของคนจนเนาะแม่เนาะ
จ้าสูตรสูตรร้อยมาไล่ว่าสิเด้อ
เออ ครับผมของวัน
เขาก็ปล่อยงวดนี้งวดแรกว่าสิ
อืมของอ่าแห่งว่าผู้ใดมีทุนหน่อย เออ
ผู้ใดมีทุนหน่อยด่วนไปเลยยางละหาง
อ่าเอาสูตรนี้มัน แม่นบ่แม่คันผู้ใดมีทุนหน่อยเอาสูตรนี้เลย
จ้า เอาสูตรนี้เลย
อืมมันเป็นบนหรือเป็นล่างเลยแม่
บนบนหางเดียวล่างหางเดียว
โอ้เข่งเข่งเลยตัวนี้
เข่งเข่งเลยจะให้
อื
ยายบินเดี่ยวดังระเบิดเลยงวดนี้
ม โอ้ อืม
ไผไผบ่เสียกระซัง
อืม อืม
อืม
เห็นว่าเห็นว่างวดนี้สิให้ย้ายเป็นเดียวดังระเบิดได้ชุดเดียว อืม
ชุดเดียว
อืม ให้แตกบนแตกล่างเลยดิแม่
แตกบนแตกล่างเลยหางเดียวโดดๆ
โอ้ ส่วนหลายชุดนี่ ออกตรงป่ะแม่คือสิออกแบบโต๊ดเป็นสั้น
ออกตรงเลย
ออกตรงเลย
ออกตรงเลยอันนี้อันนี้ตั้งแต่อยู่จังหวัดพิจิตรพุ่นตัวนี้
โอ
คนออกมาน่ะมันมาหลายสูตรเลยเอาสูตรเอาสูตรใดลงว่านี่
้ ครับผมอืม เออ
แต่แต่ไปขายส้มตำอยู่พิจิตรพุ่น
อืม ปาดโธ่ตั้งแต่สมัยดังๆขายตำบักหุ่งอยู่พุ่นน่ะ
รู้น่ะ
โอ
ก็เลย้เอาอันสูตรนี้นะอันนั้นอันมีแต่เพิ่นว่ามันหลายคู่หลายคู่เอาสูตรนี้คู่เดียวโคโล
ครับผมอืมเอาสูตรเด็ดๆมาบอกให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเลย
จ้า
อืม
เอาโดดๆเลยงวดนี้พ่อ
ครับผม
ผู้ใดบ่ตามเสียใจเด้อค่ะ
ครับผมเอาชุดสูตรอ่าสามตัวบนตรงๆครับผม
สูตรร้อยร้อยมาไล่ สูตรร้อยมาลัยมาใหม่
ก็สูตรเอ่อสูตรร้อยมาไล่เนาะ เอ่อครับผมเอ่อ
จ้า
สามตัวตรงใช่ไหมแม่
หนึ่งหาง
หนึ่งหางเอาตัวใดแม่ว่ามาเลย
สองตัวล่างหางหนึ่ง
ครับอืม
พ่อมันยังพ่อ
อ่าพร้อมแล้วแม่ว่าเลยบาทนี่สามตัวตรงเม็ดเดียว
ห้า ห้าเก้าห้า
โอ้
ข้างล่าง เขียนยังพ่อ
อ่าครับผม
ข้างล่างแปดหกหางเดียว
แปดหกหางเดียว
ข้างบนห้าเก้าห้า
ครับผมอืม
นี่เด็ดบ่บาทนี่
โอ้เด็ดเด็ดเด็ดบาทนี่
เอาจังสี่เลยบ่ต้องว่ามาหลายหางหลายหางบาทนี่
อืม ครับอืม
เอาหัวกะทิเลยบาทนี่
ครับผมอืมชุดหัวกะทิ
เขาไปอันเขาก็เฮ็ดครั้งแรกที่พ่อนี่
โอ้
ตั้งแต่ปีพศ สิบเก้าพุ่นแม่
โอ้เฮ็ดทิมไว้แต่พุ่นน่ะ
เฮ็ดทิมไว้แต่พุ่นว่ากับสมมุติเขาเก็บดีมันก็จักปีมันก็อยู่ได้เด้
เออ
ไปไสเอาไปน้ำมันแม่เก็บดีไม่เก็บไว้ดีๆมันก็อยู่ได้โดนอยู่
ครับอืม โอ้ครับผมอืม
จนตัวแล้ว พ่อจนตัวหนังสือจางไหม
โอ้มันเอาไว้โดนไรอ่ะอืม
จนจนนั่งตัวหนังสือเหลือง
อืม
จนนั้นสมมติไอ้ไอ้แบบมันคล้ายๆมันเก่าไปเองไหม
ครับผมครับอืม
เก็บไว้มันตั้งโดนห้าเที่ยง เบิ่งเบิ่งตัวเก่ามันห้าเที่ย เบิ่งบ่ชัด
เออ จนที่จำบ่ได้แล้ววะที่
ที่จำบ่ได้แล้วแต่พศสิบเก้าสองพันห้าร้อยสิบเก้าจะขายส้มตำอยู่พิจิตรผูก
อืม ครับผมอืม ครับผม อืมแต่ว่าสูตรนี้สูตรนี้เคยดังมากคักแล้วแมันบ่
เคยดังเข้าตรงๆเลย
เออครับ
เข้าตรงๆเลยบัดนี้เขาก็บ่มีเวลาได้
ครับ อืม
ตีสี่ตีตีสามตีสี่ไปจ่ายตลาดกลับมาก็เตรียมของล่ะ
เออ
กลับมาฮอดห้องก็เมื่อยล่ะบัดนี้โอ้ยเลยบ่ได้สนใจปล่อยมันถิ่ม
เออ เออก็เลยไปค้นหาสูตรเด็ดๆมาฝากตอน เอฟ ซี
จ้า
ครับอืม
สูตรร้อยมาไล่แล้วบัดนี้เอา
ครับผม
เน้นๆหัวกะทิเลยได้พ่อเอ๋ย
ครับ
ยางละหางจัดไป
อืม ครับผมบนเป็นบนล่างคือล่าง
อ่าบนเป็นบนล่างคือล่าง
อืม อ่าเป็นเลข
แล้วแต่สิกลับเอาเองเด้อ
ครับผมโอ้ยมันบ่ได้กลับแล้วแม่เลขครับ <laughs> เลขสองตัวกับ
บ่ เอาเล่นบนเล่นล่างไหม
โอ้เลขล่างกับแปดหกหกแปดแปดเก้าเก้าแปดเท่านั้นแหละ อืมครับผมเอาหัวขึ้น
อ่า เท่านั้น
เอาคัดกลับเอาเนาะครับบ่มักกลับเป็นสูตรนี่คือสูตรตรงๆเนาะแม่เนาะ
ตรงๆเลย
อืมผู้ใดบ่มักกลับทุนหน่อยก็บ่ต้องกลับแม่นแม่นบ่แม่
จ้างวดนี้ละสิแห่ค่อยเบิ่งแม่
อืม โอ้
ปากพาล่วงเลยหนูเว้าหยังเป็นเป็นได้นี่
โอ้ ครับผมอืม
เออบ่มั่นใจหนูป่านนี้เเกียงก็มั่นใจนี่
เออ เออ
เอาสูตรมาไล่มาเอาเนื้อมันเลยนี่นี่
ครับผม เอาเน้นสามตัวแม่
ห้าเก้าห้า
อืมสองตัวล่าง
แปดหก
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
อ่าบนเม็ดล่างเม็ด
บนบนเม็ด บนเม็ดล่างเม็ด
อ๋อครับผม เอฟ ซี ครับผมเอาฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจากคุณยายบินเดี่ยวครับหากผู้ใดมีโชคลาภกับคุณยายบินเดี่ยวก็อย่าลืมขึ้นฮอดขึ้นถึง คุณยายบินเดี่ยวครับ เอฟ ซี ครับผมคัดสรรสูตรพิเศษให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเราเข้าสู่เดือนเมษาแล้วครับ
เป็น
เอฟ ซี ครับผมอยากได้เงินไปเที่ยวเอาตามสูตรนี้ของยายบินเดี่ยวครับ
จ้ะ
เอฟ ซี ผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายบินเดี่ยวหลายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ